คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรเด็ดๆบ้างนะครับโค้งสุดท้ายเข้ามาดีซะเหลือเกิน จวดๆสูตรเก่าเล่าใหม่นะสูตรนี้3ดาวอีกแล้ว ไม่ธรรมดามีแต่สูตรวันนี้3ดาว2สูตรเลย สถิติ12งวดติด เด่นล่าง งวดที่ผ่านมา873 286 53นะ เด่นล่างโค้งสุดท้าย2ดาว11งวดงวดที่ผ่านมาคำนวณ560ออก53 286 53 5เข้ามาในตำแหน่ง10ล่าง เด่นล่างถูกต้องนะสำเนาถูกต้อง ใกล้เคียงใกล้เคียงนะ6ก็เข้าหน่วยบน5เข้า10ล่าง ในสูตรนี้2ดาวนี่คำนวณกันใช้หลักร้อย บวกหลักหน่วยล่าง บวก0 1 4คงที่2บวก3เป็น5บวก0ได้5เดินหน้า1ได้6 6บวก4เป็น10ได้เลข0 5 6 0ออก53 5เข้า10ล่างจะเดินหน้าต่อเนื่องไป เอาละ วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวดูสถิติมันย้อนหลังนิดนึงคำนวณเอาแผ่นเดิมนี่แหละแผ่นเดิม หลักร้อยบวกหน่วยล่างนะไปบวก0 1 4คงที่7เข้าหน่วยล่าง9 7 1เข้าหน่วยล่าง8 1 6เข้า10ล่าง6 8 0 6นี่เข้า2ตัวล่าง9เข้า10ล่าง9 4 9เข้า9 8นี่เข้า2ตัวล่าง2ตัวล่างบ่อยนะ7 2ตัวล่าง1เลข2ก็เข้า2ตัวล่าง2 2 2เข้า10ล่าง2 4 4เข้าหน่วยล่าง6 4แล้วก็งวดวันที่เท่าไหร่นะ วันที่1กรกฎาคมนะ คำนวณ3 4 8นะออก8 3นี่ครบ2ตัวล่างนี่สูตรนี้ก็ไม่ธรรมดานะวันนี้มีแต่สูตรสวยๆนะครับ8กับ3เข้า2ตัวล่างงวดก่อนหน้านั้น1กรกฎาคม มางวดที่ผ่านมาก็ยังคงเส้นคงวายังทำผลงานได้ดีนะครับ2ดาวต่อเนื่องไปอยู่กับเรามาสถิติโดยรวม11งวดคำนวณได้560ออก53 5เข้า10ล่าง เอา จะเดินหน้าต่อเนื่องไปแล้วนะครับเป็น3ดาว3ดาว12งวดใช้หลักอะไรหลักร้อย บวกหน่วยล่าง ไปบวก0 1 4คงที่ ลองดูครับ2บวก3เป็น5บวก0ได้เลข5 5บวก1เป็น6 6บวก4เป็น10ใช้เลข0ถ้าคนชอบอาจจะเดินเป็น5 6 5 0แล้วก็6 0 ลองพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้โค้งสุดท้าย 3 ดาว เคยเข้า 2 ตัวล่างมาแล้วนะครับ 12 งวดติด คำนวณได้ 560 1 สิงหาคม โอเคครับสำหรับสูตรเก่าล้อใหม่ก็จะทยอยภายในพรุ่งนี้นะครับคงจบแล้ว แล้วเรามาเริ่มสูตรใหม่กันดีกว่าจะเป็นอย่างไร พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย